ร้ายแรง แทงข้างหลัง
กระหม่อมไม่ได้เป็นคนทำ
เลือดไหลหลั่ง ลมลง เลือดสม รา
พระบิดาพระเจ้าค่ะ
เฮ้ย ลมหายใจ ขัดข้อง ร้องครวญคราง ทอดร่างสุดอะไร เลือดไหล ริน
พยายามฝืนใจขึ้นไปบนบัลลังก์ครับท่านผู้ชม
หมดคนทาง แก้ไข พระไทยเต้น คนเหลือเด่นทำได้
ปล่อยกู
ไอ้ใจ หิน
กระหม่อมไม่ได้เป็นคนทำ
มึงฆ่าพ่อ ทำได้ใจทมิน
กระหม่อมไม่ได้เป็นคนทำ
ก่อนจะสิ้น
มึงปล่อยกู
ขอสาบสั่ง ฟังให้ ดี บัลลังก์นี้กูอยู่ กูไม่ให้
พระบิดา
ถึงกูตายไกลจาก เป็นสาง ผี
โอ้ยนั่นคือกูมึง
บัลลังก์กูคู่องค์ ทรงบดี วิญญาณ จะเฝ้าที่ ไม่หนี ไกล
พระบิดาอย่าทำแบบนี้เลย
จะขอเป็น ผีหลวง ห่วงบัลลังก์
กระหม่อมไม่ได้เป็นคนทำนี่พระบิดาฟังกระหม่อมสิ
ไม่ว่าใคร ก็อย่าหวัง มานั่งได้ สั่งเสร็จสาบสั่งเอ่ยสมดังใจ ถอดหรือไทยถอดร่าง ลงกลางดิน พี่กฤษดา มึงฆ่ากู
ไม่
มึงจำไว้เลย
ไม่ใช่กระหม่อม
บัลลังก์แห่งนี้ ถ้ากูไม่อนุญาต
พระบิดา
ใครก็นั่งไม่ได้
อย่า
ถ้ากูไม่อนุญาต ใครก็นั่งไม่ได้
และแล้ว
แม้แต่มึงไอ้กฤษดา
ดวงวิญญาณของพระองค์ทรงบดินทร์ ก็หลุดลอยออกจากร่างไปสิงสถิตอยู่ที่ป่าช้าวัด
สูงแต่มึงมันต่ำเพราะกรรม มาชักจูง
ปากดี
คนที่สูงรู้ชอบประกอบบุญ
น้องตั้งใจใหญ่ยิ่ง
ชาติชั่ว
ชิงอำนาจ
กฤษดา
จะฆ่าลาดบิดา ฆ่ามาบุญ
กฤษดา
ใครขัดขวางบ้านแตก แหลกเป็นจุนไม่รู้คุณรู้โทษโดดเข้าฟัน
ข้าไม่นึกเลย พวกมึงจะทำกูได้ขนาดนี้
เอา
เอาสิวะ กูเป็นหมาจนตอกแล้ว
เอ๊
ใครจะฆ่ากูเลี้ยงหน้าเขาบ้าง
เอาละครับตอนนี้ถูกรุมล้อม
ตามไป
ดูที่ว่าราชบุตร
ราชครู